ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอเป็นพระสมเด็จพิมพ์แซยิดรุ่นแรก ของหลวงปู่ทิมวัดพระขาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มีการจัดสร้างขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นพระเนื้อผงเกสรนะครับ พระเนื้อผงเกสร เดี๋ยวลองพิจารณาดูนะครับ ด้านหน้าขององค์พระนะครับ ด้านหลังครับ มีเส้นเกศาหลวงปู่ผสมอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นโค้ดรอยหมึกปั๊มนะครับ ก็จะมีตะกรุดฝังอยู่หนึ่งดอก เป็นแซยิดรุ่นแรกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ของด้านข้างครับ สำหรับ พุทธคุณของพระ สมเด็จรุ่นนี้ครับ ในบรรดากลุ่มลูกศิษย์ที่นำไปใช้กันแล้วได้ประสบนะ ก็จะเป็นเกี่ยวทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ ค้าขายนะ สำหรับพระพิมพ์แซยิดรุ่นนี้นะครับ เมตตามหานิยมค้าขาย ส่วนมวลสารที่มามาผสม จัดพิมพ์พระนี้พิมพ์พิมพ์นี้รุ่นนี้ขึ้นมานะครับ ตามข้อมูลที่ได้รับทราบมาครับ จะมีส่วนผสมของผงพุทธคุณเก่าของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อสังวัดน้ำเต้า และหลวงปู่สด วัดปากน้ำนะครับ ซึ่งทั้งทั้งสามพระคณาจารย์นี้เป็นเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ ท่านก็ได้นำผงเก่าที่ท่านมีอยู่มาผสม ในการจัดสร้างพระ พิมพ์นี้รุ่นนี้ขึ้นมานะครับ พิมพ์แซยิดครับ พิมพ์แซยิด พุทธคุณเมตตามหานิยมนะครับ ค้าขาย โอเคครับ พระสมเด็จ พิมพ์แซยิดรุ่นแรก หลวงปู่ทิมวัดพระขาวปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปลุกเสกหนึ่งไตรมาส โอเคครับ งั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ